หนูไม่ด่าให้ ให้แบบว่าแต่แบบว่ามาอันนี้ตอนไหนหนูก็เลยแบบ แบบว่าได้จุ่มบ้าดูอันนี้ไว้
อ๋อ ไม่เป็นไรเกลลุงก็ดีใจลุงก็ดีใจ
ลุงด้วยเป็นห่วงความรู้สึกจุ่มป้าด้วยไง
ลุงก็ดีใจที่แบบมึงก็แบบเออมีคุณป้าคอยเลี้ยงมึง โอเคนะเกล
ไม่ใช่นะ
ต่อหน้าความรักที่พังลง เมื่อเมื่อคุณเผชิญหน้า
พี่ไอโกโก้
เข้า
รถกูอยู่ไหนดีกว่า
อย่าลืมทำใจเราให้เป็นนักเลงด้วยครับ
Airdrop has been unfastened.
รถกูหายไง
อาหนาไฮ
อะไรนะ
มันผิดพลาดนิดหน่อย
รู้แล้วแต่กูไม่รู้ว่าใครเอาไปไอ้เนี่ยมึงทำหาย
จะไปไหนจี airdrop อยู่ตรงนี้
ประเด็นกลัวคนอื่นเอาไป
ตัวฉันเขาสั่นไหว
ไอ้ไอ้เหี้ยอะไร airdrop มันอยู่ข้างๆ
อ้าวไปเลย
ไม่มันมันจะมองไม่เห็นตัวหรือเปล่า
ไม่วิ่งไป
ใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน
มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ
หรอจนดู
มึงอยู่ไหนไอ้หลานสารยำมึงไม่อยู่กับลุงเลยนะ
เย้ระเบิดแดนสี่
หนูก็จะพาน้องมาโรงพยาบาล
แล้วทำไมไม่เอา painkiller กับลุงล่ะไอ้เวน
รู้นี่นาลุง
โอ้ยที่อย่างอื่นขอจัง
หมอเห็นหนูบ้างปะเนี่ย
นี่ไงไม่ได้เป็นหนูแล้วไง
ไม่เป็นไรหนูมันมันคือสิ่งที่ลุงสร้างขึ้นมามันใช้ได้ เอ็งอยู่ไหน
แต่ว่าตำรวจวิ่งไปกำลังขับรถไปกลับมานะ
ลุงผิดหวังกับเองมากเลยนะลุงจะไม่เรียกเองว่าหลานแล้ว
ไม่เอา หนูได้ดูดับลูไม่เห็นเลยหนูไปนั่งกับ
อยู่ลานอยู่ลานจอดรถแล้ว
ไม่จริงลุงเห็นมึงอยู่กับใครก็ไม่รู้
หนูดูกับพี่ดูนะแล้วก็ดูกับพวก
นี่ไงลานจอดรถ
ไม่ลุงเห็นมึงอยู่กับสลิม
ที่ airdrop อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วใช่สลิมนะ
อยู่กับใครอ่ะ
ตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้วตีกัน
ขอบวงอยู่
เตเตที่ซัมเมอร์เต็ม
เมื่อกี้ไปอยู่กับใครมาเนี่ย อะไรนะ
ตำรวจเยอะมากตำรวจเยอะมาก
ใครนะ
ซัมเมอร์ตีซัมเมอร์ตี
น้ำลุง
ซัมเมอร์ตีกันอีกแล้วเหรอ
ซัมเมอร์ตีกันในในในลงมาเต็มเลยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยตำรวจตำรวจมีไม่กี่คน
เอตำรวจกำลังวิ่งกลับไปแอร์
ป๋าเห็นไหมป๋า
ไม่เห็นเลยลูก
ต้องระงับอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นใครเลย
จับเลยครับจับเลยครับด้วยพวกตีกันจับเลยครับ
ใช่ครับจับเลยครับจับเลยครับ
ว่าไงเกล ว่าไงเกล
หมูไม่ด่าให้ ให้แบบว่าแต่แบบว่ามันอันนี้ตอนไหนหนูก็เลยแบบ แบบว่าได้จุ่มบ้าดูอันนี้ไว้
อ๋อ ไม่เป็นไรเกลลุงก็ดีใจ ลุงก็ดีใจ
ลุงด้วยไปหัวความรู้สึกจุมป้าด้วยไง
ลุงก็ดีใจที่แบบมึงก็แบบเออมีคุณป้าคอยเลี้ยงมึง โอเคนะเกล
ไม่ใช่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบนั้นดู
เดินทางปลอดภัยนะหลานนะ
อ่าหมูกำลังไปหาลุงนะ
โอเค
โอ้อยู่ไหนเนี่ยตำรวจอื้อเลย
ลุงอยู่ไหน
อยู่ซัมเมอร์ซัมเมอร์
นั่งอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ลุงยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยหน้าทางเข้าเขาตีกันงานพังแล้วเนี่ย
แต่ก่อนได้โ
ใช่
หนูถือแล้วพอดีว่าหนูขับดีป๊อปมันก็เลยช้า
โอเคเกล
ป๊าบนี่นี่หนูถือแล้วลุงนี่เห็นไหมนี่หนูมาได้แล้ว นี่
โอเคเกลลุงก็ดีใจที่มึงแบบ รักแล้วก็เป็นห่วงป้า
ลุงดับพูดทำไม
ลุงเข้าใจ งั้นเดี๋ยว
ไปหัวลุงเหมือนกัน
ดีแล้วหลานลุงก็ลุงก็รักมึงเสมอ
หนูก็รักลุงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไม้พูจะวิ่งไล่ชุบเองแค่นั้น
เป็นตัวอะไรนี่
ฮะ
ตอนนี้
เป็นตัวอะไรครับนี่
แม่ถอดเกมด้วยได้ไหม
งั้นดูนี่เนี่ย
อัศวินขี่ม้าขาวมาเนาะ
สั้นว่ะ ไม่ ไม่ ไม่หัวหนูร้อนใช่ไหม
ฮัลโหลคุณไปไหนอ่ะฉันติดประชุม
เขาตีกันอีก
กูอยู่หน้างานอยู่หน้างาน
หน้างานไหน
นี่ข้างๆเลี้ยมองขวามา
เขาตีเขาตีกันอีกแล้วเขาตีกันอีกแล้ว
กูคุยกับไอ้เกลอยู่เนี่ย ข้างหลังมึงข้างหลัง อยู่ตรงอีป๊อปอ่ะเห็นปะ
ไหนวะ ไหนวะ
ไอสัตว์เอ้ยมึงออกจากงานมาขวามือมึงเจอเลย
ขวามือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยแล้ว
ลุงหายนะ
ยังเลย
ซัมเมอร์เริ่มไม่ได้ตีกันเองแล้วเริ่มแทงประชาชนแล้วอะ
ยังครับ
มางานเลทปะเนี่ย
ยังไม่หาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรนนี่โอ้โหมันเรนนี่มาตอนมาตอนเวทีพัง
สวัสดีค่ะ
เขาตีกันระเบิดเมืองแล้ว
My God
ตีกันเหรอ
เออ
โห ไปประชุมตึกมาแป๊บเดียวแต่โหไม่ได้มันเลย
หายยังจุนดู
ยังไม่หายป่ะ
เห็นรถหรือเปล่า
เดี๋ยวมันต้องรีก่อนอีกครั้งหนึ่งอ่ะไปเถอะไปเข้างานเถอะ
ไหนอ่ะโอ้โหไม่ได้ซัดเลยอ่ะ
อยากซัดนู่น airdrop ข้างๆเราเลย
เฮ้ยไหนอะเพ
airdrop
airdrop เราเหรอ
เออเนี่ย
airdrop ฟ้าเหรอ
ใช่เขาตีกันอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมน่ะ สภาอยู่นู่น
สภาไปเหรอสภาไปเหรอ
สภาอยู่นู่นลานจอดรถ เฮ้ยหายแล้วไอ้เกลหายแล้วแต่ไอ้จุนยังเหมือนเดิม
โอ้ยหนูเหมือนอะไร
เหมือนหลานลุงไง
เออถึงใจจังเลย อะไรยัง Jingle all the way
โอ้โหสวัสดีครับ
แมวเป็นนมเอายาดม
อีเมิร์ฟ
แมว
โอ้โห
อะไรคาดา
กูก็นึกว่าใคร
ปวดหัวไหมคณะ เรื่องตี
เฮ้ยเมิร์ฟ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 
ครับนะ
มึงแกล้งไปมึงแกล้งไปเต้นข้างๆไอ้เฉินดิ เต้นรูดมัน
อะไรยัง
เขาจะเห็นตัวหนุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวหนูไปลองกัน
ว่าไง
ฮัลโหลได้ยินไหมฮะ
อันนี้เราบอกว่าให้เขาไอ้นี่ได้ไหม
เพลงแรกเราจะเล่นเพลงช้าก่อนสัญญา
ใช้อะไรนะ
ใช้เป็นหมัดอะหมัด
เพลงที่สอง
ตีมันจะได้แบบว่าตีกันยาวๆด้วย
ไม่รู้ไม่รู้มันนะดีไม่รู้มันเราไปห้ามมันไม่ได้หรอกช่างมันเถิดเดี๋ยวงานก็จบแล้วเอาเอาหมอมาก่อนเอาหมอมาก่อนหมอมาปลุกหน้างานก่อน
สี่โนหนึ่งอยู่แล้วผมเข้าใจ ไปเลยเพลงแรก